วันนี้ไร่ดวงดาวจะพาทุกท่านมาทำเครื่องสับอเนกประสงค์ทำได้ง่ายๆ งบไม่ถึง 2,000 วิธีทำจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ แกนเพลา1นิ้ว เหล็กกลม8นิ้ว2แผ่น ขาตุ๊กตา2ตัว ใบรถเกี่ยวข้าว8ใบ มูเล่3นิ้ว1ตัว น็อตกันคาย22ตัว ไปลุยกันเลย อุปกรณ์ทั้งหมดเราสามารถซื้อตามห้าง หรือร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปได้เลย นี่ก็คือการขึ้นโครงของเครื่องสับอเนกประสงค์ของเรานะครับ ส่วนขนาดความสั้นความยาวความสูงมีบอกให้ท้ายคลิปครับผม ช่วงนี้เราก็ดูกันเพลินๆเป็นแนวทางก่อนนะครับ การใช้งานอุปกรณ์ควรสวมถุงมือถุงเท้าป้องกัน safety ด้วยนะครับ เราควรเชื่อมทุกจุดให้แน่นหนา เพื่อความแข็งแรงและการใช้งานในระยะยาว เราวางทดสอบใส่แกนเพื่อให้ได้ระยะที่เหมาะสม ทำไมเราต้องเชื่อมนะครับ เพราะว่าทอดแล้วน้ำมันมันเยอะนะครับ โอ้ยคนละเรื่องกัน เมื่อเราการเชื่อมโครงสร้างเสร็จแล้วเราก็จะประกอบให้ดูเลยครับผม ใบสับหรือใบรถเกี่ยว เราสามารถเปลี่ยนได้แค่ใบละ 25 บาท นี่ก็คือโครงสร้างภายในของเครื่องสับอเนกประสงค์ ความกว้าง 30 เซนติเมตร ความยาวจะอยู่ที่ 60 เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ 70 เซนติเมตร โครงสร้างภายนอกเราชอบแบบไหนก็จัดการได้เลย ท่านใดอยากรับชมวิดีโอที่ละเอียดสามารถเข้ารับชมได้ที่ช่อง YouTube ไร่ดวงดาว channel สำหรับคลิปนี้เราก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ